สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตกผลึกความคิด ในโลกใบนี้ที่หมุนเวียงไปอย่างรวดเร็วจนน่าใจหาย โลกที่กระแสทานแห่งวัตถุนิยมเชี่ยวกราก และบ่อยครั้งที่เปลือกนอกของมนุษย์ มักถูกใช้เป็นเกณฑ์ในการตัดสินคุณค่า ก่อนที่ใครจะได้สัมผัสถึงเนื้อในหรือจิตวิญญาณที่แท้จริง ท่ามกลางความวุ่นวายเหล่านั้น มีสัญลักษณ์หนึ่งที่ยังคงยืนหยัดอย่างมั่นคง ท้าทายกาลเวลาที่ผันเปลี่ยน และอาจกล่าวได้ว่าเป็นสิ่งที่ถูกโลกสมัยใหม่เข้าใจผิดมากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ มันไม่ใช่เป็นเพียงแค่ผ้าผืนหนึ่งที่ใช้ปกปิดร่างกาย มันไม่ใช่เครื่องหมายแห่งการกดขี่ข่มเหง หรือโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น และมันก็ไม่ใช่เพียงแค่กระแสแฟชั่นทางวัฒนธรรมที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป สำหรับสายตาของคนภายนอกที่ไม่เข้าใจ สิ่งนี้อาจดูเหมือนกำแพงหนาที่ปิดกั้นอิสรภาพ แต่สำหรับสตรีผู้ที่เลือกสวมใส่มันด้วยหัวใจที่ศรัทธามั่น สิ่งนี้คือมงกุฎที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตของเธอ สิ่งนั้นคือฮิญาบ ตลอดช่วงเวลา ห้าสิบ นาทีต่อจากนี้ไป เราจะไม่พูดถึงเพียงแค่สิ่งที่ตามองเห็น แต่เราจะพาทุกท่านดำดิ่งลงสู่รากลึกทางจิตวิญญาณ สู่บทบัญญัติอันศักดิ์สิทธิ์ที่ส่งตรงจากฟากฟ้า และเดินทางเข้าไปนั่งในหัวใจของสตรีมุสลิม เพื่อค้นหาคำตอบของคำถามที่โลกเฝ้าสงสัยมาเนิ่นนานว่า ทำไมพวกเธอจึงเลือกที่จะคลุม ขอให้ท่านเตรียมเปิดใจให้กว้าง และเตรียมรับรู้ความจริงที่ลึกซึ้งและงดงามกว่าที่จินตนาการของท่านเคยไปถึงครับ เพื่อให้เข้าถึงแก่นแท้ของฮิญาบ เราจำเป็นต้องย้อนเวลากลับไปที่จุดเริ่มต้น ไม่ใช่จุดเริ่มต้นที่ถูกกำหนดโดยมนุษย์ หรือบุรุษเพศคนใด แต่เป็นจุดเริ่มต้นจากพระผู้เป็นเจ้า ในวิถีแห่งอิสลาม การคลุมฮิญาบนั้นไม่ใช่ทางเลือกที่ทำตามความพอใจ หรือทำตามเทรนด์แฟชั่น แต่ระบุเป็นข้อบังคับทางศาสนาหรือฟาร์ที่สำคัญยิ่ง ซึ่งมีรากฐานคำสั่งที่ระบุไว้อย่างชัดเจนโดยตรงในคัมภีร์อัลกุรอาน และในวจนะของท่านศาสดามูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮ์ นี่ไม่ใช่สิ่งที่เพิ่งถูกตีความขึ้นมาใหม่ในยุคหลัง แต่เป็นสัจธรรมที่นักวิชาการอิสลามทุกยุคทุกสมัยเห็นพ้องต้องกันมายาวนานกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปี หลักฐานประจักษ์สำคัญปรากฏอยู่ในบทที่มีชื่อว่า อันนูร โองการที่ สามสิบเอ็ด ซึ่งมีความหมายที่งดงามและชัดเจน และจงกล่าวแก่บรรดาหญิงผู้ศรัทธาเถิด ให้พวกเธอลดสายตาของพวกเธอลงต่ำ และให้พวกเธอรักษาอวัยวะเพศของพวกเธอ และอย่าได้เปิดเผยเครื่องประดับหรือความงามของพวกเธอ เว้นแต่สิ่งที่พึงเปิดเผยได้ตามธรรมชาติ และจงให้พวกเธอปิดด้วยผ้าคลุมศีรษะของพวกเธอ ให้ชายผ้าคลุมนั้นยาวลงมาปกปิดถึงหน้าอกของพวกเธอ อัลกุรอาน ยี่สิบสี่ทับสามสิบเอ็ด คำว่าคีมาร์ในภาษาอาหรับดั้งเดิมที่ปรากฏในโองการนี้ หมายถึงผ้าที่ใช้สำหรับคลุมศีรษะ และคำสั่งของพระองค์คือให้ดึงชายผ้าคลุมนั้นลงมาปกปิดส่วนหน้าอกให้มิดชิด นี่คือคำสั่งที่ชัดเจนในทางกายภาพ แต่สิ่งที่ลึกซึ้งและสำคัญยิ่งกว่าการกระทำภายนอกนั้น คือเจตนารมณ์แห่งการเปลี่ยนแปลง ในยุคก่อนการมาถึงของอิสลาม หรือยุคที่เรียกว่ายาฮิลียะ ยุคแห่งความเขลา สตรีในคาบสมุทรอาหรับก็มีการสวมผ้าคลุมศีรษะอยู่แล้ว แต่ทว่าพวกเธอมักจะสะบัดปลายผ้าไปไว้ด้านหลัง เปิดเผยให้เห็นลำคอระหง สร้อยคอ และร่องอกเพื่ออวดความงามแก่สายตาบุรุษ อัลกุรอานจึงถูกประทานลงมาเพื่อยกระดับมาตรฐานของความสุภาพและศักดิ์ศรีของสตรีเสียใหม่ โดยสั่งให้ปิดส่วนที่เคยถูกเปิดเผยเพื่อล่อตาล่อใจเหล่านั้น เพื่อสงวนคุณค่าของเธอไว้ ยังมีอีกโองการหนึ่งที่มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่านั้น นั่นคือในบทอันอัสซาบ โองการที่ ห้าสิบเก้า ซึ่งพระเจ้าตรัสว่า โอ้นบีเอ๋ย จงกล่าวแก่บรรดาภรรยาของเจ้า และบุตรสาวของเจ้า และบรรดาหญิงของบรรดาผู้ศรัทธาเถิด ให้พวกนางดึงเสื้อคลุมของพวกนางลงมาปิดตัวของพวกนางให้มิดชิด นั่นเป็นการเหมาะสมกว่าที่นางจะเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ศรัทธา เพื่อที่นางจะไม่ถูกรบกวนหรือถูกล่วงเกิน นี่คือโองการที่สถาปนาเหตุผลอันเป็นหัวใจสำคัญไว้สองประการ ประการแรกเพื่อเป็นอัตลักษณ์ที่บ่งบอกว่านางคือสตรีผู้มีศรัทธา เป็นผู้ทรงเกียรติ และประการที่สองเพื่อการปกป้องหรือ protection จากการถูกคุกคาม การถูกแซว หรือการมองด้วยสายตาที่ไม่ให้เกียรติ นี่ไม่ใช่การลงโทษสตรีที่เกิดมามีความงามโดยกำเนิด แต่เป็นการปกป้องคุณค่าของเธอจากการถูกมองเป็นเพียงวัตถุทางเพศหรือ objectification ในทัศนะของอิสลาม ร่างกายของสตรีนั้นมีค่าดั่งอัญมณีที่ประเมินราคาไม่ได้ และธรรมชาติของอัญมณีที่ล้ำค่า ย่อมต้องถูกเก็บรักษาไว้ในที่ปลอดภัย ไม่ใช่นำมาจัดแสดงอย่างเปิดเผยแก่สาธารณชนทั่วไปที่ใครจะจ้องมองก็ได้ อย่างไรก็ตาม หากท่านเข้าใจว่าฮิญาบคือเรื่องของผ้าคลุมภายนอกเพียงเท่านั้น นั่นคือการเข้าใจที่ผิวเผินที่สุด เพราะหัวใจสำคัญที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ภายใต้ผืนผ้านั้น คือแนวคิดทางจิตวิญญาณที่เรียกว่า Haya แม้คำว่า Haya มักจะถูกแปลว่าความละอาย แต่ในบริบทอันลึกซึ้งของอิสลาม มันมีความหมายที่กว้างไกลกว่านั้นมาก มันคือความเขินอายที่น่ายกย่องสรรเสริญ คือความรักและเคารพในศักดิ์ศรีของตัวเอง คือความถ่อมตนที่ไม่โอ้อวด และคือความสำรวมทั้งกายและใจ ทั้งหน้าและหลังผู้คน และที่สำคัญที่สุดคือ หน้าพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง และนี่คือความจริงอีกด้านหนึ่งที่โลกมักมองข้าม หรือไม่เคยได้รับรู้ อิสลามไม่ได้สั่งใช้เรื่องความสุภาพกับสตรีเพียงฝ่ายเดียว ก่อนหน้าที่อัลกุรอานจะกล่าวถึงฮิญาบของสตรี พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงมีบัญชาแก่บรรดาบุรุษเพศก่อนเสียด้วยซ้ำ ในโองการที่ สามสิบ ของอันนูร จงกล่าวแก่บรรดาชายผู้ศรัทธาเถิด ให้พวกเขาลดสายตาของพวกเขาลงต่ำ และรักษาอวัยวะเพศของพวกเขา นี่คือสิ่งที่เรียกว่าฮิญาบของบุรุษเพศ เป็นฮิญาบที่ไม่ได้ถักทอจากเส้นด้ายหรือผืนผ้า แต่ถักทอขึ้นจากการควบคุมจิตใจของตนเอง การลดสายตาลงต่ำ ไม่จ้องมองสตรีด้วยความปรารถนาหรือตัณหาราคะ นี่คือความยุติธรรมและความเท่าเทียมในระบอบจริยธรรมของอิสลาม ที่ทั้งชายและหญิงต่างมีหน้าที่ในการร่วมสร้างสังคมที่ดีงาม สำหรับสตรีแล้ว Haya คือแรงผลักดันภายในจิตใจที่บริสุทธิ์ ที่ทำให้เธอปรารถนาจะปกป้องความงามของเธอไว้ มอบให้แก่บุคคลที่คู่ควรและถูกต้องตามหลักศาสนาเท่านั้น ฮิญาบภายนอกที่ท่านเห็นจึงเป็นเพียงภาพสะท้อนของความศรัทธาและความสำรวมที่เปี่ยมล้นอยู่ภายในจิตใจของเธอ หากปราศจาก Haya ภายในแล้ว ผ้าคลุมภายนอกก็แทบจะไร้ความหมาย แต่เมื่อใดที่หัวใจเต็มเปี่ยมด้วยความศรัทธาและความละอายต่อบาป ผ้าคลุมผืนนั้นจะแปลเปลี่ยนเป็นเกราะป้องกันทางจิตวิญญาณที่ทรงพลังที่สุด ที่ไม่มีอาวุธใดจะทำลายลงได้ เรามาช่วยกันทำลายมายาคิดที่ใหญ่ที่สุดและฝังรากลึกที่สุดกันเถิดครับ กับข้อกล่าวหาที่ว่าฮิญาบคือสัญลักษณ์ของการกดขี่สตรี ในความเป็นจริงแล้วสำหรับสตรีมุสลิมหลายร้อยล้านคนทั่วโลก ฮิญาบกลับกลายเป็นเครื่องมือแห่งการปลดปล่อยหรือ liberation ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ท่านอาจสงสัยว่าปลดปล่อยจากอะไร คำตอบคือ ปลดปล่อยจากการเป็นทาสของมาตรฐานความงามที่สังคมหรือสื่อโฆษณากำหนด ปลดปล่อยจากการถูกตัดสินคุณค่าเพียงแค่รูปร่างหน้าตา ทรงผม หรือสัดส่วนเว้าโค้ง เมื่อเธอตัดสินใจคลุมฮิญาบ เธอได้ทวงคืนอำนาจในการกำหนดชะตาชีวิตของตนเองว่า ใครจะมีสิทธิ์มองเห็นสิ่งใดในตัวเธอได้บ้าง เธอไม่ได้แต่งตัวเพื่อให้โลกใบนี้พอใจ หรือเพื่อให้ใครมาชื่นชม แต่เธอแต่งตัวเพื่อพระเจ้าของเธอพอใจ และเพื่อให้โลกต้องจำยอมเคารพในสติปัญญา ความรู้ความสามารถ และตัวตนที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่เปลือกนอกที่ฉาบฉวยครับ นี่คือรูปแบบหนึ่งของสตรีนิยมในแบบฉบับของอิสลาม ที่ปฏิเสธการทำให้ร่างกายของสตรีเป็นสินค้า และแน่นอนว่ารูปแบบการคลุมนั้นมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมอย่างมหาศาลตามภูมิภาคต่างๆของโลก ศาสนาได้กำหนดขอบเขตที่ต้องปกปิดไว้อย่างชัดเจน แต่พระองค์ทรงเมตตาไม่ได้กำหนดรูปแบบหรือสีสันอย่างตายตัว ตราบใดที่มันไม่รัดรูปจนเห็นสัดส่วน ไม่บางจนเห็นเนื้อหนัง และไม่ดึงดูดสายตาจนเกินงาม สตรีมุสลิมจึงมีอิสระเสรีในการแสดงออกถึงอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม และความงามผ่านฮิญาบได้อย่างเต็มภาคภูมิครับ ดังนั้นฮิญาบจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่เศษผ้าธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการประกาศจุดยืนที่กึกก้อง มันคือการประกาศต่อโลกว่า ฉันคือมุสลิม และฉันภูมิใจในสิ่งที่ฉันเป็น มันคือเครื่องเตือนสติตนเองในทุกวินาทีว่า พระเจ้าทรงเฝ้ามองดูการกระทำของเราอยู่เสมอ มันคือความสงบสุขทางใจที่หาได้ยากยิ่งท่ามกลางความวุ่นวายของโลกวัตถุนิยม สำหรับผู้หญิงที่เลือกสวมใส่มันด้วยความเข้าใจอย่างถ่องแท้ และด้วยความรักอันบริสุทธิ์ มันคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งที่ศาสนาได้มอบให้แก่เธอ มันไม่ใช่บาระอันหนักอึง แต่มันคือเกียรติยศอันสูงส่งครับ ครั้งต่อไปที่ท่านได้เห็นสตรีในชุดฮิญาบเดินผ่าน ได้โปรดอย่ามองเธอด้วยสายตาแห่งความสงสารหรือเวทนา แต่จงมองเธอด้วยความเคารพและชื่นชม เพราะภายใต้ผ้าคลุมผืนนั้น คือจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งดุจหินผา คือศรัทธาที่ไม่เคยสั่นไหวต่อกระแสโลก และคือความงามที่ถูกสงวนรักษาไว้ อย่างทรงคุณค่าที่สุดครับ